เที่ยวนี้เริ่มชิงชนะเลิศเริ่มกับสายน้ำสิงห์อีสานขยับมาอยู่ร่องน้ำสีแดงฝั่งประเทศไทยใส่กับเรือดีเจ้าแม่บัวลอยจากพี่น้องโพนสาจากพี่น้องโพนสาผู้ใหญ่
The Mekong Paddlers เป็นสารคดีเกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมการแข่งขันเรือยาวของชุมชนลุ่มน้ำโขงซึ่งมีอยู่เกือบทุกจังหวัดริมโขงของประเทศไทย วัฒนธรรมประเพณีตัวนี้คืออยู่กับชุมชนลุ่มริมน้ำโขงมายาวนานมาก พอมาถึงปัจจุบันเนี่ยมันมันท้าทายต่อความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง แทนที่เรือ ของหมู่บ้านจะเป็นฝีพายของ คนในชุมชนกลับกลายเป็นว่าปัจจุบันเนี่ยพอถึงหน้าแข่งขันก็จะเกิดการจ้างฝีพายจากที่อื่นเพื่อไปพายเรือของหมู่บ้านแล้ว คนซึ่งเคยเขาเรียกว่าผูกพันด้วยจิตวิญญาณของแม่น้ำของเรือยาวของประเพณีเนี่ยพยายามช่วยกันรักษาประเพณีให้ให้คงอยู่ต่อไปอ่ะ มันเหมือนว่าเสียดายถ้ามันจะหายไป ติดตามสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอยู่แล้วก็ใช้วิธีถ่ายทอดผ่านรูปแบบของสารคดีออกมาครับฝากติดตามชมสารคดีเรือยาวแม่น้ำโขง The Mekong Paddlers ทางไทยพีบีเอสนะครับ